สวัสดีค่ะ น้ำจาก Trip and Teach ค่ะ วันนี้น้ำจะมารีวิวผลิตภัณฑ์เจลล้างหน้า Delisma Chamomile Micellar Cleansing Gel ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะจะมีส่วนผสมของ Micellar ด้วย ก็คือเราจะได้ไม่ต้องใช้ Micellar แยกออกจากกันเนาะ เพราะปกติขั้นตอนการล้างหน้าจะเป็นการใช้ Micellar Water เช็ดออกด้วยสำลีก่อน1ครั้ง แล้วเราค่อยมาล้างหน้าด้วยเจลล้างหน้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ ความพิเศษของตัวนี้นะคะก็คือว่าเขาเนี่ยค่อนข้างอ่อนโยนมาก ไม่มีพาราเบน ไม่มีน้ำหอม เพราะฉะนั้นปลอดภัยต่อคุณแม่แน่นอน อย่างวันนี้นะคะน้ำออกไปข้างนอกมาไปงานแต่งงาน เพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะจัดเต็มมาก ไม่ว่าจะเป็นกันแดด เป็นสูตรกันน้ำ หรือรองพื้น คอนซีลเลอร์ ขนตาปลอม กาวต่างๆ ก็คือทุกอย่างจัดเต็มมาก เดี๋ยววันนี้น้ำจะมาใช้ผลิตภัณฑ์ให้ดูว่ามันล้างออกสะอาดแค่ไหน น้ำได้ใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วน้ำรู้สึกว่าค่อนข้างประทับใจมากๆก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ดูกันค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่ามันค่อนข้างอ่อนโยนและเหมาะสมกับคุณแม่สำหรับคนท้องด้วยซ้ำในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ จะไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีซัลเฟตไม่มีน้ำหอม แล้วก็มี pH balance ที่ค่อนข้างสมดุลต่อผิวนะคะ วิธีการใช้นะคะสำหรับใครที่แต่งหน้าเนี่ยหน้าเราไม่ต้องโดนน้ำเลยก็คือใช้แบบแห้งๆเลย โดยการกดเจลปั๊มเจลนะคะ ลงบนฝ่ามือในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะหน่อยเหมือนเวลาเราใช้ micellar water เราก็จะใช้ในปริมาณที่เยอะหน่อยนะคะแล้วก็ลูบทั่วหน้าเลยค่ะ โดยเฉพาะจุดที่เครื่องสำอางติดทนมากที่สุดอย่างเช่นตรงอายไลเนอร์ก็ใช้ถูให้ทั่วหน้าเลยค่ะ จนเครื่องสำอางละลาย ก็จะค่อยๆละลายนะคะ พอเรา make sure ว่าเราถูทั่วหน้าแล้วละลายหมดแล้วเนี่ยเราก็จะเอาน้ำมาล้างเลย ล้างหน้าแค่รอบเดียวก็สะอาดแล้วนะคะ แล้วก็เช็ดแห้งได้เลยค่ะ หลังจากที่ล้างหน้าแค่1ครั้งนะคะ ก็จะเห็นเลยค่ะว่าเครื่องสำอางหลุดหมด ไม่ว่าจะเป็นอายไลเนอร์หรือว่าจะเป็นมาสคาร่าหรือว่าขนตาปลอมก็หลุดออกหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆอันนี้ work มาก อันนึงที่สำคัญมากๆเลยนะคะ อันนี้ค่ะมันไม่ระคายเคืองไม่แสบตาเลย เวลาเราใช้ micellar water บางยี่ห้อที่น้ำเคยใช้มันแสบตามาก แต่อันนี้ถูตาแค่ไหนเข้าตาแค่ไหนก็ไม่เคยแสบตาเลย ตรงนี้ค่ะมันมีตัวคาโมไมล์ซึ่งช่วยปลอบประโลมผิว แล้วมันก็อ่อนโยนมากๆ แล้วล้างเสร็จแล้วเช็ดเสร็จแล้วนะคะ อีกอันนึงที่ชอบมากๆก็คือมันไม่แห้งตึงเลยค่ะ มันค่อนข้างชุ่มชื่นค่ะ แล้วเราก็สามารถลงตัวสกินแคร์ของเราต่อได้เลย แล้วนี่ก็เป็นเหตุผลนะคะที่ใช้ตัว Micellar Cleansing Gel ตัวนี้นะคะ ลด step จากปกติที่จะต้องใช้ 2 step จำเป็นจะต้องใช้สำลีเยอะจะต้องซื้อทั้ง micellar จะต้องซื้อทั้งโฟมล้างหน้า นี่ก็คือเหลือขวดเดียวไม่ต้องมีสำลีด้วย ประหยัด 270 ml เนี่ยราคาแค่ 290 บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มและอีกอย่างหนึ่งก็คือการลดขั้นตอนเนี่ยทำให้หน้าเราอะไม่ระคายเคืองด้วยค่ะสำหรับใครที่อยากจะลองใช้นะคะ สามารถกดลิงก์ใน description box ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวน้ำจะแปะเอาไว้ให้นะคะเกิดว่าใครได้ลองแล้วมาคอมเมนต์แชร์ feedback กันหน่อยนะ น้ำอยากรู้เหมือนกันว่ารู้สึกยังไง แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ